นี่อะไรของมันเนี่ย ป่านนี้ไม่กลับบ้านอีกเหรอ แล้วเมื่อคืนเนี่ยมันกลับดึกแบบนี้หรือเปล่า
กลับเร็วกว่านี้หน่อยอะค่ะคุณ
มันไปไหนของมันนะ จะไปก่อเรื่องก่อราวที่ไหนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
คงไม่หรอกมั้งคะ เห็นบอกว่าไปหาเพื่อนๆนะไม่น่าจะมีเรื่อง
แม่ลูกคู่นี้นะเข้าขากันดีจริงๆนี่ผมนี่นะ ไปเหนื่อยงานข้างนอกมาแล้วจะกลับมาบ้านมาเหนื่อยใจเรื่องลูกนี่อีก โอ้
เอ้ยไงเรด้า มาพอดีเลยเนี่ยเขากำลังจะแข่งกันแล้วอ่ะ
โอ้โห เออกูรู้แล้ว
ไงเอาได้ไหมวันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ ลินอยู่ไอ้ต๊อกก่อนนะ มึงตามกูมาทำไม
เข้าใจผิดเลยมั้งครับพี่ ผมไม่ได้ตาม ผมก็มาของผมอย่างเงี้ยแหละ อาชีพแบบเนี้ย เขาจำกัดด้วยเหรอว่าใครควรมาใครไม่ควรมา
เฮ้ยมึง ชอบเรื่องรถเหรอวะ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
ถ้าชอบนะ ก็ไปแข่งเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มึงไปชวนมันแข่งทำไมวะ
เฮ้ย ดูท่ามันรวยอย่างนั้นน่ะ หลอกซัดตังค์แล้วสองสามรอบเป็นไรวะฮะ เออเว้ย ความคิดดี
ฮัลโหล
แกอยู่ที่ไหนของแก
อ้าว พ่อครับ
เออใช่ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยว่าตอนนี้แหละแกอยู่ที่ไหน
อืมอยู่อยู่บนถนนนะครับพ่อ
บนถนนเหรอ ถนนนี้อยู่ที่ไหน
แถวแถวพระรามห้าครับพ่อ
แล้วไปทำอะไรของแกแถวนั้นนะ
อืม คือว่าผมมาหาเพื่อนนะครับแต่กำลังจะกลับแล้วอะครับพ่อ
เออดีงั้นรีบกลับมาเลยนะรีบกลับมาเลยอะไรกันอีกเพื่อแค่กลับจากเมืองนอกแค่สองสามวันเนี่ยแกไปเที่ยวกลับมาดึกๆดื่นๆทุกวันเลยนะ รู้ไหมว่าแม่แกนอนไม่หลับทำไมต้องให้พ่อแม่เป็นห่วงอยู่ด้วยเลย
โอเคครับ เดี๋ยวผมกลับแล้วครับพ่อ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ อาหารไทยพอทานได้ไหม
ได้ค่ะ ที่จริงโยวอะชอบอาหารไทยมากเลยค่ะ อยู่ที่บ้านอะคุณแม่ก็ทำให้ทานอยู่บ่อยๆค่ะ
อืมดีนะดี ขนาดอยู่อเมริกาตั้งนานเนี่ยก็ยังชอบอะไรที่เป็นของไทย ไม่เหมือนเด็กไทยสมัยเนี่ยนะบางคนเนี่ยเห่อแต่ของต่างประเทศ
แต่โยว่าเด็กๆวัยรุ่นนะเขาไม่ได้เห่อหรอกค่ะ แต่บางทีเราก็ควรจะรับวัฒนธรรมอื่นๆบ้าง จะได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น รับของเขามาก็ไม่เสียหายนะคะ แต่เราก็ควรจะรู้ค่ะว่าตัวเราเป็นใคร
อืม
แหม นอกจากน่ารักแล้ว ก็ยังมีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะเนี่ย
คุณแม่สอนมานะคะ คุณแม่บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่อเมริกา แต่เราก็ยังมีเลือดคนไทยอยู่ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
เหรอจ๊ะ ครอบครัวเนี้ยเขาน่ารักจริงๆนะคุณ
คืองี้หนูวายโย คือน้าดวงใจเนี่ยนะเขาอยากจะมีลูกสาวมาตั้งนานแล้วก็เลยเห่อหนูเป็นพิเศษ สงสัยว่างานนี้จะต้องมีใครบางคนตกกระป๋องแน่ๆเลย <laughs> หรือว่าไงนายจารุ จารุ
ครับพ่อ
นี่เป็นอะไรฮะ นั่งมือลอยอยู่ได้ ไหนบอกว่าวันนี้จะไปฝึกงานวันแรกไง
ครับ
ครับแล้วไม่ไปเหรอวันนี้
ไปไหนอะครับพ่อ
ก็ไปฝึกงานนะสิจารุ
ฝึกงาน
อืม
ครับ
อืม
ฝึกงาน
อืม
พ่อครับแม่เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่าอ่า
ไว้เจอกันตอนเย็นนะครับเดี๋ยว
ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ น่ารักไปหมดเลย perfect นี่แหละ คู่แท้ของเรา
จ้า
ฮะ
เป็นอะไรของนายวะ วันนี้เห็นเหม่อทั้งวันละ
คือ เรามีเรื่องคิดนิดหน่อย
เรื่องอะไรอ่ะสำคัญหรือเปล่า
สำคัญดิ
เรื่องอะไรวะ
คือ เรื่องผู้หญิงเนี่ย
โธ่
นึกว่าเรื่องอะไรสำคัญนักหนาเรื่องผู้หญิงอีกละ นายเรื่องผู้หญิงทั้งปี
แต่เราว่านะ คนเนี้ย ใช่ว่ะ
เราเห็นนายควงคนไหนอะนะ คนนั้นก็ตัวจริงของนายทุกที
แต่คนเนี้ย เขาไม่เหมือนกับผู้หญิงทุกคนที่เรารู้จักนะ
ทำไมวะ เขามีจมูกสี่รูเลยไง
เฮ้ย
บ้าไม่ใช่
หรือว่า เขามีลูกกระเดือกไหม
เออ แล้วเขาเป็นใครล่ะ
ก็
อ๋อ จะมีใครอ่ะ ที่มาแรงสุดตอนนี้นะ น้องเอ๋ดาวคณะใช่ไหม
โอ้โห
น้องบี
ไม่ใช่ โอ้
น้องแพท
เฮ้ยพอพอพอละ เลิกพูดเรื่องผู้หญิงของนายได้ละ ฟังแล้วน่าเบื่อว่ะ
เออ รู้เปล่าว่าใคร คนเนี้ย
ป้า เอาไอติมที่หนึ่งป้า
โอ้โหไอ้นี่ก็บ้ากิน ไม่เป็นไรเลยมังกรยังอยู่ อ้าว เฮ้ยเบสคนเนี้ยเฮ้ย ใครวะ ไม่มีคนสนใจสักคนเลย
อะไร
อ้าว ไอ้ก๊วยเจ๋ง หรือแต่งตัวจะไปไหน
ไปหาเพื่อนป้าเพื่อนมาจากเมืองนอก
เอาแต่เที่ยวนะปิดเทอมนี่เอาแต่เที่ยวนะ เมื่อไหร่จะมาช่วยงานป้า
โหป้า งานป้าผมไม่รู้เรื่องหรอก
เอ้า ไม่รู้เรื่องก็เรียนให้มันรู้เรื่องสิ จะได้มาช่วยงานหรือผัดป้ามาหลายทีแล้วนายก๊วยเจ๋ง
ก็มันยังไม่ถึงเวลานี่ป้า
ไม่ถึงเวลาแล้วเมื่อไหร่จะถึงเวลา
นี่อาเจ๋ง ลือจะต้องไปนั่งเถียงปลาลือเขาทำไมนักหนาวะฮะ ลือเหลียวมองรอบๆตัวลือสิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหลียวกลับมาเลย ลือเป็นลูกชายของเลียวของบ้างเป็นหลังชายของเลียวของตระกูลลือต้องไปหัดศึกษาธุรกิจเอาไว้ต่อไปลือจะต้องมาช่วยป้าลือทำงาน
ลือรู้ไหม รู้ไปถึงไหนอายเขาที่นั่นน่ะ
อืม
ป้าเป็นเจ้าพ่อวงการก่อสร้างมีลูกชายคนเดียวแต่ว่ามันไม่ได้เรื่อง แล้วคิดดูถ้าเกิดป้าเป็นอะไรไปเนี่ยใครจะสืบทอดกิจการหา
เออเจียงทำไมลือพูดไม่เป็นมงคลแบบนี้วะอย่างนี้ลูกๆมันก็ใจเสียหมกเซ่
มาก็ ความตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติม้าก็ต้องตายทุกคนมันเกิดมามันก็ต้องตายทั้งนั้น พูดอย่างนี้เพราะเข้าใจสัจธรรม
อาม่า ป้าเขาไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกเขาอยู่บนเจ๋งไม่ได้อีกนานแหละ
หรือไม่ต้องมานอกเรื่อง ยังไงแล้วก็ต้องเป็นตัวตายตัวแทนของปา
ตัวแทนเป็นได้นะป้า ตัวตายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไอ้เจ๋ง
โหป้า
ฟัง
ผมเข้าใจนะ งานป้าผมช่วยแน่แต่ให้ผมเรียนจบก่อนได้ไหม
รอให้เรียนจบรอให้ฝึกงานกว่าจะเป็นงานกว่าจะ ป้าก็แก่พอดี ก็ไปฝึกตั้งแต่ตอนนี้เลยตอนที่ยังเรียนอยู่นี่พอเรียนจบก็จะได้มาทำงานเลย
เรื่องงานอ่ะไว้พูดกันวันหลังนะป้านะวันนี้เจ๋งต้องรีบไปแล้ว
ก็ไปดิจะดูหนังสือ
อืม
ทำไมมัน อะไร
ขอตังค์
อ๋อ ได้ขอตังค์ได้เลยได้เลย มานั่งมามามานั่งนี่มานั่งนี่
อ๋อได้หยิบถนัดกันใช่ไหม
นั่งนั่งนั่ง อาหารไม่นิดหนึ่ง นะ มาเว้ยมา มา เออ
เอาป้าไปไหนอะป้า โอ้
อะไรวะ
มาขอตังค์หน่อยอาม่า
ไล่ไล่ไล่นางนางให้ทีไม่เป็นไรเอาเท่าไหร่
นิดเดียวห้าร้อย
เออ นี่ แถมอีกว่าขี้เกียจนะเดี๋ยวมันร่วง
เออขอบคุณครับมา
เออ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 
แล้วครับมาไปแล้ว
เออเออ เอ้ยแล้วขากลับแล้วเอาเป็ดปักกิ่งมาฝากตวงนะ